ว้าว บรรยากาศแบบว่า น่าไปเดิน <laughs> บรรยากาศดีๆ
わお。
เพื่อนๆ มีให้เลือกว่าจะไปบนหรือไปซ้าย อ่ะ เพื่อนๆช่วยเลือกหน่อยดิ
ほい。
เนมาการิทาเกะ อ่ะ เพื่อนๆพิมพ์มาหน่อย จะให้พี่ดิวไปบนหรือไปซ้าย อ่ะ ให้เลือก ไปไหนดี ไปบนหรือซ้ายดี พิมพ์บอกหน่อยดิ ให้เลือก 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 เลมอนซังบอกว่าไปบนเหรอ ไปบนกันไหม บนใช่ไหม ทำไมทุกคนตอบว่าบนน่ะ คิดเหมือนกันกับพี่ริวเลย <laughs> ทุกคนครับ แสดงว่าใจเราตรงกันนะเนี่ย ใช่ไหม ทุกคนบนหมดเลยเนาะ โอเค งั้นเราก็ไปบนสิครับ รออะไรครับ จริงๆแล้วพี่ริวก็อยากไปบนนี่แหละ บันได <laughs> ขี้เกียจขึ้นบันได มีป้ายอะไรวะ ดูก่อน ดูก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็น สำรวจกันดิ โมจิกะคาซึเรเตโยเมไนคัมบัง เป็นป้ายที่อักษรมันจางหายไปครับ นั่นแต่ใครแต่อนุนกกันนะ เขียนอะไรเนี่ย บันได เพื่อนๆครับ จะให้พี่ดิวขึ้นบันไดหรือไปทางนี้ <laughs> ให้เลือก จะไปซ้ายหรือไปขวา อ่ะ เลือกหน่อยเด สุดท้ายเราก็ไปหมดแหละนะ มีนามิซังบอกขึ้นบน ขึ้นบันไดใช่ไหม เอาจริงดิ ขวา บันได ขวา บันได ขวา บันได โอเค งั้นไปบันไดนะ บันได โอ้ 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 ใครเนี่ย ใครเนี่ย
おっと、ここは通せないぜと。
มาแล้วคนที่สองจัมปึ
初めて見る顔だな。誰だお前。
เพื่อนๆครับ เจอคนที่สองแล้ว จัมปึนั่นเองครับ โอ้โต เดี๋ยว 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 โคคุวะโทเซไดเซโต ที่นี่ไม่ให้ผ่านนะ ฮาจิเมเตมิรุเขานานา อีกละ คำเดิมเลย เพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ย ดาเลยนะออกมา เองอ่ะเป็นใคร
そっちこそ誰？
นึกแล้ว เหมือนเดิมครับ สดจิโคโซได้เลย ทางนั้นอ่ะ ใคร
ふん、おいらを知らないとはやはりよそ者か。
คือจะพูดเหมือนเดิมทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเราชิราไนตัว ไม่รู้จักข้าเหรอ ยาริโยโซโมโนกะ คนนอกสินะ
よそ者じゃないぞ。野原しんのすけだぞ。
ไม่แปลละ พูดคำเดิมเนี่ย
教えてやろう。山菜採りの名人、チャンプとはおいらのことだ。
โอ้ จัมปึนะครับ เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเก็บเกี่ยวพืชในเขาครับ คือในภูเขามันจะมีพวกพืชผัก ให้เราเก็บเกี่ยวแล้วก็กินได้ใช่ไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าซันไซนะครับ โทริก็คือการเก็บเกี่ยวครับ ซันไซโทริก็คือการเก็บเกี่ยวพืชผักที่มันเติบโตในภูเขานะครับ อาจจะเติบโตโดยธรรมชาติอะไรประมาณนี้
シャンプー？
นึกแล้วเชียว เมื่อสักครู่นี้ก็คือลินสึใช่ไหมครีมนวดใช่ไหม คนนี้เปลี่ยนชื่อเขาเป็นจัมปือ แชมพูเหรอ
もしかして朝シャンが欠かせない昭和男子スタイル？
<laughs> ทำไมชินจังนึกคำพวกนี้ได้วะもしかしてอย่าบอกนะว่าอาซาจังが欠かせないทุกๆเช้าเธอต้อง โชวะดันชิสไตล์เป็นแนวผู้ชายโชวะงั้นเหรอมันเป็นยุคสมัยโชวะนะทุกคน อาซาชังก็คือคนที่สระผมตอนเช้าครับ <laughs> อย่าบอกนะว่าเธอเป็นสไตล์หนุ่มสมัยโชวะที่ตอนเช้าต้องแชมพูอย่างนั้นเหรอ นิสัยนะนิสัยนะ เลมอนซังบอกว่าชีวิตจริงขึ้นไม่ไหว เรายังเด็กอยู่เราต้องขึ้นได้สิ จะมาขึ้นไม่หวั่นไม่ไหวได้ไงเรายังเด็กอยู่ ชิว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 
シャンプーじゃない、ジャンプーだ。
ไม่ใช่แชมพูจำต่างหากล่ะ
この奥にはオイラが見つけたレア山菜がたくさんある。
มุกเดียวกันกับเจ้าปลาเมื่อกี้เลยกับครีมนวดเมื่อกี้โคโนะโอคุนิวะลึกๆในนี้เนี่ยโอ้ยละก็มีสเกตะฉันเป็นคนหาเจอ เลอาซันไซกับทักซาร์ มี พืชผักในภูเขาที่หายากเยอะเลย
山菜の良さもわからん素人を通すわけにはいかないんだ、ゼット。
山菜の良さもわからん素人อีกแล้วนะครับมือสมัครเล่นที่ไม่รู้ความดีงามของพืชผักในภูเขาเนี่ยจะปล่อยให้ผ่านไปไม่ได้ไม่ได้
通りたいけど、おら、年下には興味がないぞ。
เดี๋ยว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 ชินโนสเกะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย โทริไตเกโดอยากจะผ่านนะแต่ว่าโอละฉันโทชิสตานิวะเคียวมิงะไนโซ คนที่อายุน้อยกว่าฉันเนี่ย ฉันไม่สนใจหรอกนะ คือชินจังเขาชอบโอเนซังไงโอเคปะ เขาชอบพี่สาวที่อายุมากกว่าไงคนอายุน้อยกว่าเขาไม่สนใจ <laughs> เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย เชดี้ซังเล่นเกมให้ดูแบบนี้วันไหนบ้างเดี๋ยวเข้ามาดู น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะ เสาร์อาทิตย์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์พี่ดิวมีสอนนะครับจันทร์สอน N5 อังคารสอน N4 พุธสอน N3 พฤหัสสอน N2 แล้ววันศุกร์สอน N1 ดังนั้นพี่ดิวจะมีว่างเล่นเกมแบบนี้แค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ปกติเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ2ทุ่ม เลทหน่อยก็2ทุ่มครึ่งไม่เกินนี้แหละ เนาะ ว่างๆก็แวบเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากไปกดติดตาม YouTube พี่ดิวด้วยนะ Thank you YouTube เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ YouTube ช่องหลักเนี่ย จะ 90,000 คนละ แต่พี่ดิวมีการสร้าง YouTube ขึ้นมาใหม่อีกช่องหนึ่งเพื่อง่ายต่อการหาคลิปเรียนนะครับ เพราะช่องหลักพี่ดิวทำมา 4 ปีกว่าแล้วใช่ไหมมีคลิปประมาณ 3,000 คลิปอะครับทุกคน ดังนั้นมือใหม่อยู่ๆไปช่องหลักพี่ดิวปุ๊บเนี่ย มันจะมีคลิปสอนเยอะเกินไปครับ พี่ดิวก็เลยสร้างช่องขึ้นมาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ลงเฉพาะคลิปที่สอนสนทนาเป็นหลัก เนาะ แล้วก็มีการไลฟ์สดช่องใหม่เป็นหลักด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามได้ นะครับ
そっちの3歳じゃない、山菜だ。
โอเคนะครับ ทำไมชินโนสุเกะถึง บอกว่าอายุน้อยฉันไม่สนใจ เพราะว่าเจ้าตัวคำว่า ซันไซเนี่ยซันไซที่ว่าเป็นผักในภูเขาเนี่ย ชินโนสุเกะน่าจะได้ยินเป็นซันไซ3ขวบ ชินโนสุเกะ5ขวบไง3ขวบฉันก็เลยไม่สนใจว่างั้น แหมคิดได้นะเธอ
しょうがねえな。しそくらい取ってこいよ。そしたら考えてやる。
แย่แล้วครับชิโซะเราไม่มีครับโชกาแน่นะไม่มีทางเลือกสินะ ชิโซะกุไรทดเตโกยอย่างน้อยก็เอาชิโซะมาแล้วกันโซชิตะละคังง่ายเตียร แล้วจะคิดให้ โอเคทุกคนครับ เราต้องหาชิโซะครับทุกคน ชิโซเทนิเรเตจัมปุโนโตโกเรมเตโคโยมเตโก โอเคเราได้ภารกิจใหม่ละ เราต้องหาชิโซะครับ อุ๊
え
ชุบ ชุบ
よっと
ชุบ
やっほい。
โอ้ตัวอะไรเนี่ย คีโรเทนโต อันนี้จะเป็นเต่าทองสีเหลือง
やっ。
เราต้องไปหาชิโซโนฮะสินะ ฮัปปี้ซังหวัดดีเกมนี้มีในมือถือไหมไม่ เท่าที่พี่ดิวเช็คนะครับตอนนี้พี่ดิวเล่นโดยใช้ Nintendo Switch อยู่นะครับ เหมือนใน Steam จะมีนะเกมเนี้ยถ้าจำไม่ผิดพี่ดิวเห็นแวบๆใน Steam นะครับลองไปดูได้นะครับ อันนี้พี่ดิวดาวน์โหลดมาในเครื่องเล่น Nintendo Switch ซึ่งเกมนี้เนี่ยราคามันเกือบ 7,000 เยนเลยนะครับทุกคน <laughs> ราคาสูงน่าดูนะเนี่ยเกมเนี้ยลงทุนซื้อมา เพื่อที่จะมาเล่นแล้วก็มาสอนทุกๆคนนะครับดังนั้นเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนพี่ดิวก็เป็นผู้สนับสนุนช่องของพี่ดิวได้นะ แล้วก็มาเรียนด้วยกันซะนะครับ โอเคไปต่อ ไปขวาเนาะ อยากไปขวาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเอาจริงๆ แปวไม่มีอะไรจ้า โธ่โดนหลอกอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะเซ็ง ขวาไม่มีอะไร เศร้า อ้าวเริ่มเย็นแล้วสินะ
よっと。
สภาพแบบนี้คนญี่ปุ่นเรียกยูกาตะนะครับทุกคน
ほうほう。
ทากาตะ ทากาตะ เทหะ ตัวใหม่ อุ้ยได้ตัวใหม่ด้วย
やっ。
เพื่อนๆครับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายูกาตะตอนเย็นนะครับ ยูกาตะอย่างที่พี่ได้บอกเนาะจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะลงนะครับ อุ้ยยังมีที่ที่ไม่ได้ไปอีกเยอะเลยนะเนี่ย